สวัสดีค่ะเหล่าสาวกแครอล เมมฟิสทั้งหลาย ก็มาพบกันเช่นเคยนะคะ กับช่องป้าเก๋าอ่านการ์ตูนเก่า เรื่องก็ดำเนินมาถึงตอนที่ 25 แล้วนะคะ มาร่วมลุ้นกันต่อดีกว่าค่ะว่า เรื่องราวของแครอลจะเป็นยังไงต่อไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ป้าเก๋าด้วยนะคะ เมมฟิส ฟาบาท แครอล ช่วยด้วย แม่น้ำไนล์ไหลริน นับเป็นศตวรรษ ท่วมล้นฝั่งน้ำ น้ำจึงพาไป ยังศตวรรษที่ 20 เพื่อพบแม่และพี่ชายซึ่งคอยอยู่ สู่ศตวรรษที่ 20 ยุคปัจจุบัน เฮ้ ในแม่น้ำไนล์มีหญิงผมทองไหลตามน้ำมา ผู้หญิงเหรอ คุณไรอันครับ ใกล้เวลาประชุมแล้วครับ รีบกลับกันเถอะอ้อได้เวลาแล้วหรือ เอาละจะไปเดี๋ยวนี้ แล้วค่อยปรึกษากันต่อนะ ครับ เป็นคนต่างชาตินี่นา ผมทองเหรอ ผมทอง เป็นคนอเมริกันละมั้ง โอ้โห บาดเจ็บมากนี่ ตายหรือยังก็ไม่รู้ ช่วยกันหน่อย เป็นไปได้เหรอนี่ คุณไรอัน เจ้านายครับ แครอล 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 ทำไมมาอยู่ที่นี่ แครอล แครอล หายไปไหนมา แครอล พี่ตามหาน้องไม่หยุด ไม่เป็นไรแล้วนะ แครอล ทุกๆคนเป็นห่วงมาก รีบลืมตาสิ ไม่เป็นไร จะได้กลับบ้าน พี่ได้ตามหาน้องจนทั่วอียิปต์ บาดแผล โอ๊ย แครอล ไม่เป็นอะไรนะ แครอล รู้สึกตัวแล้ว พี่ไรอัน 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 ไม่เป็นอะไรนะแครอล เดี๋ยวไปโรงพยาบาล ทำไมเป็นอย่างนี้ น้องผู้อำนวยการหรือ คุณแครอล บาดเจ็บมาก เรียกรถพยาบาลเร็วเข้า เดี๋ยว เรียกเฮลิคอปเตอร์ของบริษัทดีกว่า เร็ว ทำไมมาอยู่ที่นี่ มันอะไรกัน เราไปเที่ยวโบราณสถานกับจิมมี่และเพื่อนๆนี่นะ ทะเลสาบอัสวัน อย่าพูดอะไรแครอล เลือดออกจนน่ากลัว เฮลิคอปเตอร์ยังไม่มาอีกหรือ หลังจากนั้น มัวทำอะไรอยู่ ทำไมเฮลิคอปเตอร์ยังไม่มา ทำไมเนื้อที่ไหล่ฉีกขาดแบบนี้ มันอะไรกัน พอตกลงไปในทะเลสาบก็ไม่รู้เรื่องอะไรแล้ว ทำใจดีๆไว้แครอล พี่มาช่วยเธอแล้ว พี่ ผู้อำนวยการ แผลลึกมาก ที่แท้ก็เป็นลูกสาวตระกูลลินตัน เห็นเคยบอกว่าหายไปนี่นะ นั่นเฮลิคอปเตอร์ส่วนตัวเชียวนะ เป็นคนอเมริกันที่ร่ำรวยมาก ใคร ใครเรียกฉัน พี่ ใครเรียกฉันอยู่ คนไข้ฉุกเฉิน เลือดออกมาก เตรียมผ่าตัด หมอห้ามเลือดก่อน จะต้องให้เลือด ขอทราบหมู่เลือดด้วย เรียกหมอเฉพาะทางจากอเมริกามาสิ ดรแมนสันจาก Medical Center ที่นิวยอร์กมาที่ไคโรครับ ติดต่อได้ แล้วศาสตราจารย์ดรมาร์กจากเซนต์หลุยส์ล่ะ จะรีบมาเดี๋ยวนี้ครับ ถ้าคุณแม่กับรอยรู้ หมอครับ แคโรลเป็นยังไงบ้าง กำลังให้เลือดอยู่ เตรียมผ่าตัดแล้ว แผลไม่ใช่ธรรมดา บาดแผลฉกรรจ์มาก เหมือนถูกสิงโตตะครุบเอา สิงโต บาดแผลนั่นเหรอครับ คุณลินตัน การผ่าตัดครั้งนี้ยากมากนะ ได้โปรดเถอะครับ หมอจะทำอย่างไรก็เอาเถอะ ขอให้ช่วยน้องของผม แคโรลน้องเผชิญสิ่งที่น่ากลัวอะไรเช่นนั้น มันเกิดขึ้นที่ไหน คุณไรอัน ผมมาเยี่ยมแคโรลครับ เธออยู่ที่ไหนครับ อาการเป็นยังไงบ้างครับ ตอนนี้กำลังผ่าตัดอยู่ บาดแผลฉกรรจ์มาก หมายความว่า เราจะต้องจัดการกับตัวการที่ทำให้แคโรลบาดเจ็บแบบนี้ ต้องแก้แค้น คนไข้ถูกกัดลึกมาก ต้องระวังรอยแผลให้มาก ขอมีด แคโรลอ๋อเจ็บเหลือเกิน พี่ไรอัน ช่วยหนูด้วย หนูเจ็บไหล่แคโรล แคโรลใครเรียกเรา แคโรล ใครนะ ในอดีตที่เมืองเทเบ สถานการณ์กำลังวุ่นวาย ธิดาแห่งไนล์ ธิดาแห่งไนล์ ธิดาแห่งไนล์ตกลงไปในแม่น้ำไนล์ จะเป็นอย่างไรก็ไม่รู้ ช่วยธิดาแห่งไนล์ด้วย เธอบาดเจ็บ ยังหาแคโรลไม่พบอีกหรอมินูเอล หาขนาดนี้แล้ว แคโรลจะหายไปไหน หม่อมฉันออกคำสั่งให้ควานหาตั้งแต่ต้นน้ำถึงท้ายน้ำแล้วพะยะค่ะ ยังไม่พบร่องรอยในแม่น้ำไนล์เลย ดำน้ำหาอีกที พบศพสิงโตอยู่แถวๆนี้ คงไม่เลยไปไกล ลองหาใต้กอปาปิรุสสิอ๋อธิดาแห่งไนล์ บาดแผลฉกรรจ์มาก ต้องรีบหาตัวให้พบ พระองค์ก็เลือดออกมามากเหมือนกันนะพะยะค่ะ ช่างฉันเถอะ แคโรล เธออยู่ไหน เจ้าแม่แห่งแม่น้ำไนล์ แคโรล ฝ่าบาท จับคนซ่อนอยู่ในถ้ำได้พะยะค่ะ เห็นเขาพูดถึงเรื่องของสิงโต ฮะ อะไรนะ จริงเหรอ อยู่ไหน แกใช่ไหม ที่คิดลอบฆ่าฉันเปล่าเลยพระองค์ จะโกหกทำไม เราได้ยินมากับหูไม่ได้คิดจะลอบฆ่าพระองค์ แต่ก็ใช้สิงโตทำจนสำเร็จ ความจริงถ้าไม่คิดจะฆ่าฉัน แกก็คิดจะฆ่าแคโรลงั้นสิ ความผิดที่แกทำต่อแคโรลยกโทษให้ไม่ได้อย่างเด็ดขาด โอ้ยฝ่าบาท หยุดก่อนฝ่าบาท ชายคนนี้จะเป็นเบาะแสให้เราฆ่าเขาแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าใครเป็นต้นตอ รู้ตัวการแล้วต้องฆ่ามันให้หมดเพื่อแครอลคนเดียวฝ่าบาทใจร้อนเกินไปพอทีฝ่าบาทเราไม่หายแค้นพอทีมันทำได้ลงคอธิดาแห่งไนล์ ฝ่าบาทโอ้ยเมมฟิสอย่าชีวิตคนเป็นสิ่งสำคัญนะแครอลทั้งๆที่เธอถูกทำร้ายนะเหรอแครอลฉันไม่ฟังอีกแล้วฝ่าบาทโปรดอภัย เอาละก่อนตายฉันจะให้แกสารภาพโอ้โปรดอภัยพะยะค่ะ จนป่านนี้ยังหาตัวไม่พบเลยเทพเจ้าแห่งแม่น้ำไนล์โปรดคุ้มครองแครอลด้วยเถิดแครอลฉันจะไม่ยอมให้เธอตายจะตายไม่ได้ รีบกลับมาเถอะแครอล แครอลตายแล้วแน่ๆหาศพกันไปเถอะทีนี้ฟาโรห์จะค่อยๆเจ็บปวดแบบที่องค์หญิงเคยเจ็บปวดองค์หญิงจะเป็นคนคอยปลอบใจอยู่ใกล้ๆฟาโรห์จะค่อยๆลืมแครอลและกลับมาสนใจองค์หญิง โอ๊ยยังหาไม่พบหรือ ธิดาแห่งไนล์แครอลแครอลแครอล แครอลรู้สึกตัวแล้ว พี่ไรอันช่วยหนูไว้เหรอคะพี่เป็นห่วงแทบแย่แครอลพี่จิมมี่ แผลของน้องฉกรรจ์มากผ่าตัดตั้ง6 ชั่วโมงรู้ไหม ปลอดภัยอย่างนี้ก็ดีแล้วทุกคนเป็นห่วงพี่ หนูขอโทษทุกคนค่ะหนูอยู่ที่ไหน จำได้แค่ว่าไปทัศนศึกษากับเพื่อนๆหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้เลยฉันตามหาเธอทุกวันตามหาเธอแถวโบราณสถานหลายรอบ จิมมี่อุตส่าห์ตามหา เธอไม่เป็นอะไรก็ดีแล้ว ขอโทษที่ทำให้เป็นห่วงเพิ่งผ่าตัดเสร็จอย่าคุยมากเลย ดีใจจังพี่รอยก็มาแม่เป็นห่วงจนไม่ได้นอนเลยรู้ไหม คุณแม่ไม่ค่อยแข็งแรงต้องอยู่ในความดูแลของหมออีกไม่กี่วันก็จะมาเยี่ยม อยากพบแม่จังทุกคนวุ่นไปหมดเมื่อน้องหายไป กรุณาให้คนป่วยพักผ่อนมากๆด้วยนะครับหายเร็วๆนะอย่าคิดอะไรมากล่ะค่ะพี่ไรอัน คุณไรอันครับมีเรื่องที่น่าประหลาดใจ ที่หลังของคุณแครอลมีการผ่าตัดมาก่อนแล้วเป็นเรื่องที่เราไม่คาดคิด คือไม่ใช่แบบการแพทย์แผนปัจจุบันแต่เป็นแบบยุคโบราณแรกเริ่มฮะยุคโบราณแรกเริ่มโอ๊ยเจ็บเราเจ็บตัวขนาดนี้มาจากที่ไหนนะ นึกไม่ออกเลย โดนเสือสิงที่ไหนกัดมานะ พบแล้วแครอลที่หายสาบสูญไป แครอลทายาทสาวตระกูลลินตันที่หายสาบสูญไป ได้พบตัวเธอแล้วที่ริมแม่น้ำไนล์ เธอจำความอะไรไม่ได้เลย นอกจากนี้ยังมีบาดแผลซึ่งเกิดจากการข่วนหรือตะปบของเสือหรือไม่ก็สิงโต ขณะนี้ตำรวจกำลังสืบหาสาเหตุอยู่ เราหายไปไหนอยู่ที่ไหนมานะ นึกไม่ออกเลยว่าทำไมถึงได้เกิดบาดแผลที่มันฉกรรจ์ขนาดนี้ เราเป็นอะไรไปนะ ทำไมล่ะ ร้องไห้ทำไม ทำไมเราจึงเศร้านัก น้ำตาไหลไม่หยุด ราวกับมีใครเรียกเราอยู่ในที่อันแสนไกล ใคร ใครเรียกเรา ศาสตราจารย์ครับ คนที่ช่วยแครอลเขาพบผ้าและเครื่องประดับนี้ที่ผมและทรวงอกครับ โอ้โห ดูเหมือนจะเป็นของโบราณนะ นี่เป็นฝีมือแบบโบราณจริงๆนะ ละเอียดมากเลย ทอทองลงบนผ้า เหมือนเป็นของกษัตริย์สมัยโบราณ เอ๊ะ จริงเหรอครับ เราพบแครอลในแม่น้ำไนล์ในเครื่องแต่งตัวแบบโบราณ เธอสูญเสียความทรงจำ แล้วนี่ยิ่งโดนสิงโตกัดอีก เป็นแผลเวอะหวะ เรื่องมันแทบไม่น่าเชื่อจริงๆ มันต้องมีอะไร คุณไรอัน คำสาปฟาโรห์อาจจะยังมีอยู่ก็ได้นะ บ้าแน่ สมัยนี้จะมีคำสาปอะไรกันครับ ตอนนี้รอยกำลังไปหาเงื่อนงำเกี่ยวกับสิงโตแถวแม่น้ำไนล์ คุณปู่คิดมากเกินไปแล้ว เอาเรื่องคำสาปมายุ่งกับแครอล มันน่าสงสารเธอจัง ยังมีอะไรในโลกที่เราไม่รู้อีกมาก นี่ก็เช่นกัน ได้ยินข่าวหรือเปล่า พบแครอลทายาทเศรษฐีลินตันแล้ว ไหลมาตามแม่น้ำไนล์ ที่บ่ามีรอยเขี้ยวสิงโตด้วย ตำรวจกำลังสอบสวนกันอยู่ สงสัยจะถูกคำสาปฟาโรห์ คนที่รบกวนการหลับของฟาโรห์จะต้องตาย จำที่นี่ไม่ได้ คำสาปฟาโรห์ คำสาปฟาโรห์ แครอล อาการดีขึ้นแล้วนะ ค่ะคุณผู้หญิง สบายใจได้แล้ว สีหน้าก็ดีขึ้นมาก อ้าว มาดื่มชาสิจ๊ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ อย่าใช้แขนซ้ายมากนะลูก มันจะสะเทือน ค่ะคุณแม่ ดีขึ้นแล้วใช่ไหมแครอล ก็ยังปวดหัวอยู่นะคะ หายเร็วๆ จะได้ไปพบเพื่อนๆที่โรงเรียนนะ แหมจิมมี่ไม่ยอมห่างเลย เราก็ควรจะรีบมั่นกันนะมาเรีย โอ้ย น้อย เมื่อวานก็มาพูดกับฉันแบบนี้แหละ ไม่ได้เจอพักหนึ่งรู้สึกแครอลจะเปลี่ยนไปนะ นั่นน่ะสิ เป็นผู้หญิงมากขึ้นใช่ไหม เรื่องนี้ยังสงสัย จริงด้วย ร้ายกาจนักนะ ทำไมต้องทำตาซอกแซกแบบนั้นด้วย ว้าย เจ็บนะ เล่นอะไรบ้าๆอ๋อ อ้าว เป็นอะไรไป ลืมไปว่าแผลยังไม่หาย ถ้าแม่เห็นแล้วก็โดนดุแน่ๆ โอ๊ย เจ็บแผลจัง โอ้ขอโทษนะแครอล พูดหวานแบบนี้ แครอลคงหายเร็วขึ้นแน่ ทนเจ็บอีกไม่นานก็จะได้ไปโรงเรียน จิมมี่ ตั้งแต่สัญญาจะแต่งงานกัน รู้สึกจิมมี่เป็นห่วงเราเพิ่มขึ้น ทนเจ็บอีกหน่อยนะ ฉันจะมาเยี่ยมแครอลทุกวัน แล้วเราจะได้ไปที่โรงเรียนโบราณคดีอีกไง จิมมี่ จะได้อ่านหนังสือด้วยกันอีก คอยมองด้วยสายตาห่วงใยตลอดเวลาแบบนี้ จะไม่รีบหายหรอ เราจะได้เดินไปด้วยกัน ดูอิฐทีละชิ้นทีละชิ้นที่มันมีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ ทำออดอ้อนจริงนะ จิมมี่ แค่นึกถึงวิชาโบราณคดี ฉันก็รู้สึกตื่นเต้นแล้ว ดวงอาทิตย์สีแดง ทรายสีทอง แม่น้ำไนล์เอ๊ะ เหมือนกับที่เราเคยเห็น เมื่อไหร่นะ แคโรลเข้ามาเถอะ ตากลมไม่ดีหรอก ร่างกายของเธอ แม่น้ำไนล์ซึ่งเหมือนเส้นชีวิตของชาวอียิปต์ยังคงไหลริน ธิดาแห่งไนล์ของเรา หนวกหู ถอยไป แคโรลยังไม่ตาย ค่ะก็จบแล้วนะคะสำหรับตอนที่ 25 เป็นยังไงบ้างคะสำหรับตอนนี้ เมมฟิสน่าสงสารเนาะ ต้องลุ้นกันอีกแล้วค่ะว่า ตอนหน้าแครอลจะได้กลับมาในยุคอดีตอีกหรือไม่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ป้าเก๋าด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ